สิ่งนี้ที่ต้องมีและสายมูต้องมาค่ะ ว่านมหามงคล เมตตามหานิยม เสริมโชคเสริมลาภ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ อยากให้เราทุกคนมีค่ะ ด้วยความงดงามและมีความเมตตามหานิยมสูง ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งว่านในกลุ่มเสน่ห์จันทร์ที่มีความสำคัญทางด้านเมตตามหานิยม เป็นที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่โบราณกาลคือว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนี้เลยค่ะ ที่เราต้องมีค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ว่านที่เราอยากให้เห็นค่ะลำต้นเป็นสีขาว ก้านใบดูนะคะ เป็นรูปลักษณ์ใบโพธิ์ร่องใบเป็นสีขาวค่ะ นี่คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ที่ควรจะต้องมีเลยค่ะ สวยมากๆเลย เสน่ห์จันทร์ขาวนี้ ช่วงนี้เป็นไม้ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาว มีความหอมด้วยนะคะสำหรับใบรูปของเสน่ห์จันทร์จะเป็นรูปลักษณ์เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ แต่สีจะแตกต่างกันไป การดูแลก็คล้ายกันนั่นแหละค่ะนะคะ ไม้แห่งเสน่ห์เสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ไม้เมตตามหานิยมนะคะ การค้าการขายการเป็นที่รักค่ะ ควรมีไว้ค่ะ ยอดอ่อนกำลังออกมาเลยนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาวก้านจะสีขาวค่ะ ร่องใบอวบอิ่มงามค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนี้อยากให้ทุกท่านมีนะคะ Samrada Paradise ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ Samrada Paradise จะนำเรื่องราวของต้นไม้ที่เรามีที่เรารู้จักมานำส่งเล่าสู่กันฟังต่อไปนะคะสำหรับว่านตระกูลเสน่ห์จันทร์เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่อยากให้ทุกท่านมีไว้ค่ะ โดยเฉพาะเสน่ห์จันทร์ขาว นั่นคือเป็นไม้มหามงคลด้านเมตตามหานิยม เสริมโชค เสริมลาภ ทางด้านการค้าการขาย เสริมบารมี เป็นไม้มงคลที่มีคุณลักษณะที่โดดเด่น มีความเป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณ รูปลักษณะของใบจะเป็นรูปหัวใจค่ะ นั่นหมายถึงความรักการเป็นที่รัก เป็นรูปหัวใจและความโดดเด่น ในเส้นลายของใบเป็นสีขาวสีทอง ซึ่งเป็นไม้เมตตามหานิยมค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ Samrada Paradise จะนำเรื่องของต้นไม้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ